สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับวันนี้วันที่ 29 เดือน 7 ปี 63 นะครับ วันนี้ไก่ต่อพระอาทิตย์ มานำเสนอการส่งงานและรีวิวสินค้า นะครับ ครับผมไปชมกันเลยครับผม ครับ ตรงนี้เป็นสินค้ารอแพ็คส่งให้ลูกค้านะครับ ครับผม ครับสินค้าเรามีพร้อมส่งครับ นกยางคืนนะครับ คืนแขวน คืนหลัก หลักเดียวผีเสื้อนะครับ หรือว่ารังเก็บเราก็มีนะครับ ลำโพงเมมเสียงนะครับ พร้อมส่งนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ครับมาดูรายละเอียดสินค้าก็ได้นะครับ ครับ นี่นะครับ พร้อมส่งครับ ตรงนี้ส่งไปอุทัยธานีนะครับ ครับผมคร่าวๆนะครับ ตรงนี้เป็น ชุดพร้อมต่อนะครับ ตรงนี้ มีคืน 40 บ่วงครับ นก1ตัว พร้อมคืนพร้อมรังเก็บนะครับ แล้วก็ลำโพง พร้อม เมมเสียงนะครับ เมมเสียงเราอยู่ข้างในลำโพงเลยนะครับ นี่ครับ ข้างในลำโพง ลำโพงลายพรางครับ ตัวนี้สวย พราง สวยนะครับตัวนี้ ครับเปิดตรงนี้นะครับเมมเสียงเราใส่ไว้ข้างในแล้วนะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็มันจะเล่นเองนะครับ แล้วเบาเสียงลบกดลบค้างไว้นะครับ นี่ครับ ถ้าจะเปลี่ยนเสียงนกนะครับ กด บวก1ทีนะครับ นี่ครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ ครับเสียงเรามี ในเมมนี่มีประมาณ 8-10 เสียงนะครับ ชอบเสียงไหนก็เอาเสียงนั้นต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ ครับผม ลายพรางครับสวยนะครับตัวนี้ กดปิดก็กดปุ่ม power นะครับ กดค้างไว้นะครับ นี่ครับเมมอยู่ข้างในเลยนะครับ นี้เราแถมกระดิ่งให้2ตัวนะครับ ครับ เชือกเราก็มีนะครับ เชือกผูกขาไก่นะครับอุปกรณ์ไก่เราก็มีนะครับ ครับ นี่เป็นหุ่นนกยางครับนกกวักยาง ครับลูกค้าต้องการนกหนึ่งตัว คืนแขวนหนึ่งชุด40บ่วงนะครับ นี่ครับ ครับ กล่องนี้ก็เป็นพวกนกยางทั้งนั้นนะครับ รอแพ็คนะครับ ตรงนี้ เราจะแพ็คให้อย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ สินค้าเรามีพร้อมส่งครับ สามารถทักเข้ามาสอบถาม ได้นะครับหรือโทรเข้ามานะครับเบอร์ 095 นะครับ 451 5739 นะครับ ครับ 095 451 5739 นะครับ สนใจชิ้นไหน โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับมาสอบถามรายละเอียด ราคาเราพูดคุยกันก่อนนะครับ ครับผม สินค้าพร้อมต่อก็มีนะครับพร้อมต่อ ครับ นกยาง หรือว่ารังเก็บ คืนไก่คืนนกมีนะครับ ครับ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ครับผม ขอขอบคุณ ที่ท่านรับชมนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอ ให้ทุกท่านชมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ